สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นา มื้อนี้ก็ได้เวลานะครับ พี่น้องพายุเขาพอดีเลยพาพี่พาน้องมาชมสวนปาล์ม อ่า สวนนี้มีอยู่ สองพัน พี่น้องนะครับ พันธุ์ เค บี ซี Golden Tenera นะครับ กับพันธุ์ยังกับ บี เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งตอนที่ผมปลูกแรกๆคันคลิปเก่าๆสิเห็นว่า อ่า กล้าต้นกล้าเพิ่งได้ประมาณ สี่ห้าเดือนพี่น้องนะครับ ของยังกับของไอ้ โกลเด้นเทเนล่าผมเอามาปลูก ตั้งแต่ใบยังบ่แตกใบขนไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็แตกใบขนไก่เกือบทุกต้นแล้ว นะครับ ปลูกไปแล้ว เป็นระยะเวลาประมาณ สองเดือนกว่าๆพี่น้อง สำหรับ โกลเด้นเทเนล่านี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปเทื่อนึงครับ ประมาณเดือนประมาณเดือนหนึ่งเนาะที่ใส่ปุ๋ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อ่าเริ่มสิแท่ง ยอดแล้วก็แตกใบขนไก่ไป เกือบทุกต้นแล้วพี่น้องครับ ความสูงตอนนี้เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ เอ่อต้นขาพี่น้องอ่าต้นขาเลยเข้าขึ้นมาจังหน่อยใกล้สิฮอดแอวแล้วนะครับ ระยะเวลาประมาณสองเดือนกว่าๆ นะครับ เอาได้สิผ้าส้มพี่น้องนะครับหกจังหน่อยครับ เพราะว่า เอ่อยังบ่มีเวลามาตัดเนาะพี่น้องนะครับ อีกบ่โดนประมาณมือสองมือเขาสิมาตัดมัน นะ นี่ครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ย อ่าปลูกผ่านมาประมาณสองเดือนกว่าใส่ปุ๋ยไปแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องใส่ปุ๋ย นะครับก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นหลาย ต้นนี้เป็นต้น เบี้ย ตะกี้ยังน้อยๆนึงพี่น้องเดือนที่แล้วยังน้อยๆนึงเพราะว่า อ่าบ้งขนมันมันกินใบพี่น้องบ้งขน ผมก็เลยเอาแป้ง แป้งเห็บหมานี่แหละครับโรยเต็มใบเลยทั้งทั้ง ทั้งบนทั้งล่าง โรยให้มันขาวจุนพูนพี่น้องตายเบิดบาดนี้พ่อตายเรียบร้อยแล้วก็ ปรากฏว่าเริ่มแท่งยอดขึ้นมาพี่น้องครับ นี่ ตะกี้ใบเหียนเบิดครับต้นนี้ อ่าแม่งก็บ่ค่อยมีกินปานใดพี่น้องนะครับ นะ บ่ค่อยมีกิน ส่วนมากสิกินแต่ใบเก่าๆนี่ครับใบแก่ใบเก่าทั้งไต นะครับ ผมปลูกประมาณ สวนนี้ สำหรับ เค บี ปลูกอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่ต้นพี่น้องนี่ครับแตกใบขนไก่เบิดแล้วครับเฉลี่ยกับประมาณขาอ่อนเนาะพี่น้องนี่ครับ ความความสูง อันนี้คือสองเดือนประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับผ่านไป อ่าไงจะเริ่มเติบโตสำไรพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งเอาครับนี่ครับผมก็ถ่ายให้เบิ่งอย่างที่แหละครับ อ่าก็สิเอามาให้เบิ่งการเจริญเติบโตเรื่อยๆครับตอนนี้ เค บี นี่แตกใบขนไก่เบิดแล้วพี่น้อง อ่างามครับ อ่าบางต้นคือต้นนี่ก็มีแมงกินปลาปลายแต่ว่าก็บ่ทุกต้นครับแบบนี้ ส่วนหน่อยนะครับ กินก็บ่ถือว่าหลายครับตรงนี้บ่เสียหาย อ่า อ่าเบิ่งไปครับ สวนนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งอยู่สองพันพี่น้องอ่าผมปลูกไปอยู่สองพัน นี่ครับ นี่ก็ กำลังแท่งยอดดีแตกใบขนไก่เบิดเลยพี่น้อง สองเดือนผ่านไป ตั้งแต่ปลูกแรกๆนี่ใบขนไก่ยังบ่มี อ่า นี่ครับมาตัดซุ่มนี่มาตัดหญ้าให้แล้วครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเทื่อแรกพี่น้องเมื่อประมาณเดือนกว่าๆเขียวนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ นี่ การดูแลรักษาก็ นี่แหละครับ สายยาง เข้าเงาเวลาน้ำขาด พี่น้องใส่ระบบหัวฉีด นะครับฉีดเข้าเงา นะครับแล้วก็ ตัดหญ้ามันตัดหญ้าใส่ปุ๋ยพี่น้อง ต้นใดที่มันยังบ่เขียว นะครับแสดงว่าปุ๋ยบ่พอเนาะขันเฮาใส่ไปแล้วยังบ่เขียวเฮาก็ นำอีกพี่น้องการใส่ปุ๋ยกับคลิปที่ผ่านมาพี่น้องก็สิเห็น ผมใส่ปุ๋ยแบบใดผมบ่ได้หว่านครับผมสิ เอาเสียมนะครับ ซักหลุมเอาแล้วก็ห้อยลงไป นะครับเพื่อที่จะให้มันกินได้โดนบ่ให้ปุ๋ยระเหย เสียถิ่มซื่อๆพี่น้องนี่ครับ คือต้นนี้ก็ใบขนไก่กำลังสิแตก อ่านี่ครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อ่าความก้าวหน้าการเจริญเติบโต นี่ครับ นี่ครับตัดหญ้าให้เรียบร้อยซุ่มนี่แต่ว่าก็สิปงกำลังสิปงไหม แท่งใบขนไก่เบิดแล้วพี่น้องเอามาปุ๊บผมปลูกใส่ช่วงเดือนเมษาพอดีพี่น้องปลายเดือนเมษา นะครับหน้าแล้งเพราะผมปลูกแต่ว่าผมมีระบบน้ำ นะครับใส่แผงโซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้นมา หด อาทิตย์ละเทื่อครับบ่ให้มันแห้ง อ่าสังเกตเบิ่งหญ้า ใต้ใต้โคนต้นมันนะครับ ถ้ามันแห้งเฮาก็ถ้ามันทรงเหี่ยวเฮาก็จัดการเลย หดครับพี่น้องโอ้ยหดเดือนอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อก็โอเคแล้วครับ ครับ อันนี้ก็เป็นฝากของโกลเด้นเทนล่าพี่น้อง นะครับ นี่ก็ยังหกอยู่นะครับ ตัดตัดแต่เงาตัดหญ้าแต่แถวเงามันพี่น้อง บาดนี้ขามมาฟังพี่พี่น้องครับประมาณ ร้อย ร้อยต้นพี่น้องครับ อันนี้เป็นพันธุ์ เอ่อ ย่างกัมบี เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งพี่น้อง นะครับผมปลูกผ่านมาแล้วประมาณสามเดือน สามเดือนนะครับใส่ปุ๋ยมาประมาณสองเดือนแล้วสองเดือนกว่าๆแล้ว อ่าใส่ปุ๋ยเทือหนึ่งครับเราจะใส่เทือแรก อ่าตอนเอามาก็ ขันย้อนคลิปวิดีโอเก่าๆเบิ่งก็สิเห็นสภาพครับทรุดโทรมพอสมควร นะฮะก็ยังบ่สูงยังบ่เขียวปานใดพอได้ปุ๋ยได้น้ำแล้วพี่น้องบาดนี้ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เพียงเพียง เพียงแอวแล้วพี่น้องใกล้สิเพียงแอวแล้วครับเหลืออีกประมาณสักคืบหนึงก็เพียงแอวแล้ว นะครับ นี่ครับเขียวงาม ปุ๋ยสูตรใดกับพี่น้องก็ลองไปติดตามเบิ่งเนาะ ที่ผมได้ใส่ไป นะครับ รู้สึกสิเป็นสิบ รู้สึกว่าสิเป็น ตัวหนาหลายๆเลยพี่น้องผมก็จำบ่ได้ผมใส่หลายสูตรนะหลายมันปาล์มมันใหญ่บ่เท่ากัน นะครับซุ่มปลูกใหม่ก็มีซุ่มปลูกแล้วเก้าปีสิบปีก็มี นะครับสับสนอยู่ อ่า นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้โอ้อันนี้เพียงแอวแล้วพี่น้องครับยังกับ บี เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งงามครับ แม่งบ่ค่อยมีหรอกครับสวนผม นะครับเป็นสวนยางเก่าพี่น้อง สวนตะกี้ปลูกต้นยางไว้เจ็ดแปดไร่ ครับผมโละเมื่อผมลงปาล์ม นี่ครับ เขียวดีครับพี่น้อง นะ ต่างกับที่ปลูกในช่วงใหม่ๆเนาะช่วงแรกๆเนาะพี่น้องอันนี้ต้นเบี้ยต้นกล้านี่อายุที่ผมเอามาปลูกนี่สำหรับ ยังกัมบิ เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งนี่ เขาเจ้าบอกว่า ประมาณ หกเดือนพี่น้อง หกเจ็ดเดือนประมาณนี้ครับยังบ่ถึงแปดซ้ำที่ผมเอามาปลูก นี่ครับ ประมาณหกเจ็ดเดือน ก็ถือว่าใหญ่กว่า โกลเด้นเทนล่าที่ผมเอามาพร้อมกันนี่แหละประมาณสี่ห้าเดือนครับอันนั้น ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ครับเบิ่งเอาครับสวยงาม ถือว่าดูแลรักษาค่อนข้างดีพี่น้อง นะครับเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขียว นะครับเรื่องศัตรูนี่บ่ค่อยมีครับสวนนี่สวนผมสวนมากผมปลูกทุกสวนแหละครับ บ่ค่อยมีแมลงบ่ค่อยมีหนูบ่มีหนูมีแมลงดอกพี่น้อง อ่ามีแต่ยามมันสุกครับกากับนกเอี้ยงมักสิมากินกระหอกกระแตนี่ นะครับ ยังกัมบิ อ่าช่วงนี้ก็ต้องสำรวจดูๆแน่พี่น้องครับสำคัญครับช่วงนี้เพราะว่ายังเงา โค่นเงากำลังใหญ่ ดังนั้นล่อตาล่อใจด้วงด้วงด้วงแรดเขาเอื้น ด้วง เอียงด้วงคือแมงข้ามนี่พี่น้อง แบบมีเขาหน่อยๆนั่นแหละครับปัญหามันสิเขาไปจ่อกิน ดังนั้นเป็นไปได้เนี่ยคือบริเวณโค่นเงาเนี่ยให้ แปลนไว้เพื่อให้เฮาสิได้ดูแล ทั่วถึงดี นะฮะเวลาเฮาเหลียวเบิ่งเห็นขุยเห็นหยังมันจังซี่นะพี่น้อง นะครับ อ่าก็ มีบางต้นที่ยังบ่เขียวพี่น้องครับ อาจสิเป็นเพาะพันธุ์ต้นหรือว่า เป็นเป็นต้นเป็นพันธุ์ของของมันหรือว่า อาจจะเกิดการขาดปุ๋ยยังบ่เพียงพอ ปุ๋ยยังบ่เพียงพอคงสิได้ให้ปุ๋ยใหม่ ถ้าให้ปุ๋ยแล้วยังบ่ดีขึ้นก็คิดว่าผมน่าสิขุดออกแล้วครับเปลี่ยน ถือว่าบ่เป็นที่ประทับใจ นะครับ อันนี้บ่ค่อยงามเนาะแต่ว่าก็บ่ค่อยมีครับมีบ่เกิน สองสามต้นพี่น้อง นี่ครับส่วนใหญ่ก็โอเคครับผมนี่ครับ แม่งก็มีกลิ่นธรรมดาพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ มีกลิ่นแน่ธรรมดาแต่ว่าก็บ่เสียหายครับจังสิ มันกลิ่นบางๆพี่น้องนี่ครับแล้วก็ยอดไม้นี่บ่กินเลย อ่าถือว่าโอเคใช้ได้ ใหญ่ซ้ำนี่แล้วก็ต้องเริ่มย่างเลาะแล้วพี่น้อง ขันเลาะได้ซุมือแห้งดีครับ สำคัญเลยตอนนี้ด้วง ด้วงกำลังสิ เริ่ม กินเนาะขันมองไหนที่ด้วงมันได้หลาย แต่สวนผมนี่มันบ่ค่อยหลายดอกครับด้วง ศัตรูมันบ่ค่อยหลายนี่ครับ เงากำลังใหญ่ ย่างเลาะเบิ่งพี่น้องขันมันมีด้วงมีหยังนี่มันสิเป็นขุยพี่น้องดูเงามัน เห็นปุ๊บก็จัดการทันทีเลยครับอย่าปล่อยถิ่มไว้เด็ดขาด เอาเหล็กเอา ไม้แง่เข้าไป มันตายคารังเนี่ย นี่ครับ อ่าอันนี้คือให้พี่ให้น้องไปเบิ่งการเจริญเติบโตของ ปาล์ม ย่างกัมบิ เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งอ่าโอ้ต้นนี้นี่สูงเกิน L แล้วพี่น้อง ครับถือว่าสมบูรณ์ เนี่ยขนาดว่าใส่ปุ๋ยเพิ่งใส่เทื่อเดียว คันเอามาอีกช่วงปลายฝนเนี่ยโอ้ก็สีงามครับพี่น้องครับ โอเคเลยแบบนี้ นะครับถือว่าพอใจเนาะพี่น้อง นี่ ครับนี่ครับต่อยางที่ผมตัดนี่ ยังไงยังเห็นอยู่ นะครับ ปีหน้าพอแล้วมันค่อยสิเริ่มผุเริ่มพังไปต้นใดที่มันตายเนาะพี่น้อง ผมว่าไถครับปลูกยางเนี่ยโอ้ขันไถนี่เป็นปัญหาเลยพี่น้อง นะ เพราะว่าหากยางมันหลาย ตัดหญ้ายาก ไม่ต้องไถครับปลูกทับไปเลย ต้นนี้แรกๆไม่ไหมนี่พี่น้อง เหลืองครับ เหลืองขาวซีดก้อนใส่ปุ๋ยนะ ผมเลยใส่ปุ๋ยให้หลายก็มูแน่เดี๋ยวนี้เขียวยังบ่เศร้าอยู่ นะขันใส่ปุ๋ยแบบ เอาเสียม ก้นลงไปนะครับซักลงไปแล้วก็หยอดปุ๋ยแล้วก็ถมนี่ มันกินได้โดนพี่น้องครับเขียวได้โดน ดีกว่าเฮาหวานทั้งทึ่ง นี่ก็บ่ได้ใส่หลายหรอกครับ อ่าสองคู่ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วสำหรับเจ็ดแปดไร่ นี่ครับ อ่า ถือว่าเขียวดีเป็นที่น่าพอใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการดูแล ตัดหญ้าตัดยู ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชม มีความรู้อันใดแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันพี่น้องครับ นะหาบางคนก็เพิ่งกำลังสิปลูกบางคนก็ปลูกมาแล้วเนาะ คือผมนี่ก็ปลูก มาหลายสวนคือกันพี่น้องครับสวนละเล็กละน้อยนั่นคือจังมุมนั่นเห็นไหมครับผมปลูกอันนั้นย่างกะบิรุ่นเก่าด้วยครับนั่น อันนี้ก็เป็นซีลาดมิลเลนเนียมนะครับ อ่าปลูกหลายพันธุ์พี่น้องเราอาศัยศึกษาเบิ่งพันธุ์ที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ทดลองเบิ่งนะ เอาผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ให้เกียรติรับชม จังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากัน มีหยังก็คุยกันได้ถามมาย่ำใดผมก็ตอบตลอดครับผมผมสิเข้าเบิ่งซุมื้อแล้วครับ นะ คันบ่เข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงก็คือสิบ่ฮู้จักว่าผมตอบเนาะหาลางคน เอาขอบคุณหลายๆเด้อที่คอมเมนต์มาจังใดก็รับฟัง ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาร่วมกันต่อไป สำหรับเกษตรกรเฮานะครับ อันที่สิให้เฮาอยู่รอดได้เดี๋ยวนี้ก็มีแต่ต้นปาล์มนี่แหละพี่น้องนะครับแนวอื่นคือเขาคือหยังก็โอ้ยราคาบ่เป็น นะครับ ปุ๋ยก็แพงเพราะปุ๋ย นะ เอาเฮาก็เฮ็ดไปแล้วพี่น้องครับ เอาขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ